เข้าไปแล้วเราต้องเข้าทำงาน
โอ้เป็นพระกอบประวันขึ้นจีเขาว่า
อืมได้จากประวันขึ้นบอกว่าหลงมาวิ่ง
อืม
อืมได้แก่ผู้คนได้บอกว่าบอกบอกว่าหลงบ่อนั่นผู้ถามนะ
อืม
อืม
โตน่ะหมาหันเอาสร้างวงแน่สร้างวงว่าวันเฮือนรถแล่นว่า มีได้หมาแค่เราวิ่ง
วิ่ง
ความดันขึ้น
อยากกระโดดขึ้นได้มันวิ่ง
มันไม่ได้ไปหาหมอวิ่งเลยไม่ไป
แต่ว่านั่นตัววิ่งเลย
อืมอืม
แล้วเติร์ดก็วิ่งเมื่อนั้นก็เบิดมือนั่นแหละเบิดมือจ้า
เอาเบิ้งเลิกทีนี้
ตอนที่วิ่งเราก็เบิ้งมา
ไปแม่ก็รออาทิตย์เข้าไป
ไว้
เออแล้วแล้ว
ไปตีกันละ
แม่งแปลงไปเลยยก
ก็เลยเอาไหนมันไปต้ม
อันนี้เป็นแม่งห้อน
มีเอาแล้วปุ้มเขาไหมก็เลยจะได้
ห้อนนี่อะไรนี่ผู้หมอทุกวันเช้าแบบนี้
มาละในปุ้มเขานี่ละ
ยกยกยกอีนายก
ยกพี่นายก
เอ๊ะขัดแน่ไหนไหน
สามนายนายก
ตะกี้แล้วเบิ่งใส่มันนี่เพิ่นมาเบิ่ง
เอา
ถ้าไม่หักกันนะ
เอ้ายามบ่ขายก็เกินหลุดโลด
โอ้ยจ้ะ
ตายเหรอ
เออหลวงพ่อพ่อข้าขอเข็มหน่อยไปเฮ้ยเขาใจเย็นกันใจปงกันเด้อ
นี่ไอ้เบิร์ดนะ
จะไปห้อยเข้าตกแตก
อืม
ห้อยแล้วไปไปห้อยเจ้าดอกไม้นะไปย่อลงมานี่ปะฮัก
อืม
เมื่อวานนี้ผู้ร้านเพิ่นนะเกียดไปต่ำดอกไม้เพิ่นนะมาเพิ่นให้เพิ่นซุนมันซื่น
เป็นยี่ห้อเอ็กห้อยไอ้คนน่ะ
อ๋อไปเห็นมาตั้งแต่อันพวก
ล่ามล่ามล่ามออกมาจั่งใดทวีนั่งใส่บัด
เอ็ดเดินไปเฮ้ย
เพิ่นยังเอาเพราะว่าไปห้อยจุยวนนะวะ
อืมอืมอืม
อำเภออันนั่นน่ะนามหาไสมหานานาไปเห็นมาแล้วเอ๊ะจะห้อย
ให้นั่งนี่บ่ นั่งนั่งทางพี่ก็ได้เห็นบ่
เฮ้ย
ประวัติ
มานั่ง
แล้วมามาตัวเนี่ย
นั่งทางพี่ก็ได้นี่
อย่าห้อยมาว่า
อืมอืมอืม
เออเห็นเป็นพุ่มเป็นพวงเขาเอ็ดนางงามนะจะเอ็ด
อืมเฮ้ยเฮ้ย
บางทีได้เรา
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเข้าตกแตกมาเฮ้อพอกันห้อยกับดอกไม้นั้น
ไอ้เฮ้ย
เราไปเอ็ดนักว่าให้ชูนใจหวานทุกคนยายจับมีดจะปาดคอบาดนี้
อ่า
บักอันนั้นนะบอ
ตายเออ
เอาไว้
ตายแท้ๆแล้วเมืองบ้านนี่ตัววะ
อืม
อืม
ไม่เจอมัน
มึง เออ
อืมอืม
มันวันวันให้แล้วพัดอ่อยนะนะโอ้ยมันกันแหงคักแล้วตัววะ
ย่าม
อืมมันแห้ง
กระพุกของซีน่ะมากค่ะ
นี่
อืม
เอ็ดบาเผย
เออทะเลนาง
น้อง ไอ้คนย่ามาเอาไป
ตัวนี้เพิ่นนี่
มันถือ
คนสวี
ถือกินในบ่ได้เด้หมาตัวนี้ถือกินในบ่ได้เด้นี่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 ตัวการเลยนี่
แล้วก็เลยเนี่ยนะ
อืม
ตัวการเลยแล่นฮ้อแล่นหอบอยู่นี่
นี่นี่จังหวะมันจะเจอใคร
หน้าแหลมๆนี่เอ้ย
แม่ไม่ได้ยกเอ็ดบะเดิดเนาะ
นั่งกับ
เอ๊ะละเลอมันได้เรื่องละ
ตีมันไม่ทันเลยตี
เอ๊ะเลยมันก็มีอันนั้นแล้วแล้ว
มันหมึนแล้ววะ
ตรงนี้จะบอกกับพวกโตมาเอาไปแล้วพวกเราเออยาหัวหมาเอาไปเจ๊
อันต้านแต่ทีแรกคุณ จังแม่นนะอันนี้มันพอแห้งแล้ว
อืม
มันย่ามแล้ว
อืม
มัน
ย่าง
เป็นมาตั้งแต่พัดใดนะ เป็นมาแต่เกิดว่าไง
เห็นมีได้
บอกว่า
ไม่ผ่านอย่างใครเนี่ยไปห้าปฏิบัตินี่มันเป็นแพร่ประเด็นเนี่ยมาเนี่ยก็จะจมจมมันแล้วเนี่ย
อืม
เออนึงหูออก
มันเคยได้กินนำมันก็แห่เนาะ
เออแห่แต่ก็คนนี่ละ
เออผู้ใดผู้ใดให้กินมันก็
อืม
รู้จักเด้
มันก็เจอเยอะ
อืม
ว้าย
มันเกิดทำให้มันติด
แกงหางเล็กๆใส่แล้วแหล้ว
อืมแห่คือผู้ฆ่านี่ที่จะมาก่อนเนี้ย
เจ้าเจ้าบ่เกลือมันมันก็บ่
เอากันแล้ว
ของใหญ่กะมีเรียนนำประจำเนาะเฮ้ย
สนใจ
อืม ไปงานเลิกกันแล้วไปมันไปเอาเข้าช่วยจานมันไปหวานมันเจ้าโตเข้ามาเจ้าของกิน
มันคือ มันมันเคยเกิด
ถ้าเหลือนะ
จริงมีเอ๊ะ
ที่การนี่
ให้เอ็นไอ้ห่า
ไปงานที่จบนี่เต็งเมา
อืม
เอามันก็ไอ้เพื่อเป็นให้ไอ้การมันนั่นดอก
ไปพูดก็เกิดบ่
คนยังกินยุ่งพอเกิดมาก่อนเต็งเมานะมันก็เซย
เคยแล้ว
แล้วเอ็ดแล้วกินกาแฟบอลแฮวันนั้นไปเอ็ดอยู่บอลเพิ่นก็เอ็ด
เปียวพัดบ่เฮาหวานนี่
ยายเอ็ดเด้อไปเพิ่นเพิ่นแล้ว
เนาะแม่น
เอ็ด
อันนี้เพิ่นเอ็ดเสมอเหินเจ้าของ
แม่นเด้อ
มาวัดเนี่ยก็เห็นว่ามันสินภาพจนในมาเอาเฮิรนะ
อ่า
ต้องคือ
มีเอ็ดบ่หับ
บนนะ
มีเกิดจักเถอะยังเหินคือกันทำมีมา
เออโหมันละเออเออคือเป็นยามตัว
อื้อหือ
ชิมข้าวปั้นหนึ่งแล้วก็แล้วหล่นแหละมันก็กินก็กินไม่กินก็ยาวก่อนนะ
กินแม่มาคืน
ไม่ได้เหี้ยวบอกบอกพวกไม่ได้เหี้ยว
โอ้ยกินเผลอแล้วนี่
กินเพื่อ
กินไปวันนี้แหละแต่บางพอก็จะกินเพราะยังเต็มถ้วยมาคือเก่า
อ้อ อาหาร อ่า
การชิมรอ
กินสิหลอดกินสิหลอด <laughs> โอ้โอ้ซ้อมขนาดยายซื่น
ไม่ใช่ก็เหลือผู้ค่าอาหารนะ
อืม
เออ
ซ้อมขนาดนี้
ได้เร็ว
เออ
เอาห่อได้แม่ครับนะอืม
กิโลละสองร้อยสาวเป็นร้อนแห้ง
อืม
บ่แล้วเอามาตาเอาหวาน
บอบอเซอร์วิไลมันว่าวะคันจะซื้อเนื้อมาตาเอานั้นซื้อเมื่อว่าเขาแห้งเอ็นแห้งแล้วนี่ด้านในก็กันมันบอกว่านี่นะ
อืมเอามาช่องที่หลงหวาน
โอ้
ก็เลย